โอ้ ไม่ออมเล่นเก่งว่ะ
Show them the way to divinity.
ไม่ออมเล่นเก่งจัดอะ ไม่ออมเล่นโคตรเก่ง
เออ
เอ้ย ทำไมครั้งนี้ไม่อวดวะ
ยีอยู่บน ฮะ
ทำไมครั้งนี้ไม่อวดวะไอ้เหี้ยปกติเออเก่งไอ้เหี้ยเก่งมาก
ปกติขอให้ชม
เออปกติขอให้ชมไอ้เหี้ยครั้งนี้เออ
โมไฟ
มันจะชนกูอะ
ใช่ใช่ใช่
โหดปะ มาดูมาดิผมดูรีเฟกกูดิใครเล่นด้วยอ่ะ นี่คนเดิม
โอ้ฟัก
ลองดูติ
มาตยียังอยู่นะเพื่อนระวังตายนะ
เออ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 
My true beauty is beneath.
ผม เนี่ยกดขึมเกินไม่ชอบเลย เนี่ยฆ่าได้ไม่พูดนะคนเรา ปักเยอะ เยอะสัตว์เออไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่เลย
ใครไม่ดีอะไร
เอ้ยไอ้เหี้ยกดขึมเกินกดขึมเกิน กดขึมเกินนะท่าน